สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมที่ชมทางเพจ Facebook ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดของเรานะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่นัท
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลหัวทะเลนะครับ
ใช
เมื่อ่กี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับ เราอยู่กันที่ตำบลอะไรคะตำบลตลาดนะครับวันนี้
ตลาด เมื่อสักครู่นี้อยู่ตลาดตอนนี้อยู่หัวทะเลแล้ว
ใช่ครับ หัวทะเลแล้วนะครับ
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าก่อน
วันนี้พาน้องแหม่มมาเที่ยวใช่ไหมคะ
พาแบบมาเที่ยวนะคะ ถูกแล้วไม่ใช่
<laughs> ครับผม
มาทำงานสิคะวันนี้
ครับผม
วันนี้มาทำงาน
วันนี้บรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะครับช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับผม
ถูกต้องค่ะ ห้าโมงครึ่งแล้วใช่ไหมคะก็
ใช่ครับ
เรามีเวลาในการทำคลิปอีกครึ่งชั่วโมงเพราะ
ใช่ครับ
ถ้าพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บมืดทันที มืดเลยนะคะเรามีประสบการณ์บ่อยแล้วใช่อ่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ
<laughs> โคราชก็จะมืดไวนะครับผม
เราจะพาลูกค้าเนี่ยดูที่ดินก่อนไอ้ดูถนนก่อน ถนนแปลงนี้จะเป็นถนนทางเข้าที่ดินนะคะจาก
ใช่ครับผม
ซอยสีเทามานะคะ ซึ่งตำบลหัวทะเลเนี้ยเราจะมาจากแยกหัวทะเลไม่กี่นาทีเองนะคะ ก็คือว่าเราจะเลี้ยวตรงซอยไม้พาเลทเลี้ยวตรงซอยไม้พาเลทอืมน่ารักชื่อเพราะแล้วก็มาซอยสีเทาต่อเลย
โอ้ชื่อเพราะจังเลยนะคะ
แต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าต้องการก็สามารถสอบถามพิกัดได้ต้องการข้อมูล
ลูกค้าอาจสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมชื่อซอยเป็นงี้ เพราะว่าเราอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมสุรนารี
เพราะอะไรคะ อ๋อ เหรอคะ
ชื่อของซอยต่างๆก็จะเป็นอของใช้ในโรงงานนะคะ
จริงเหรอ อ๋อใช่เหรอพี่นัท
<laughs> ทั้งสีเทาทั้งพาเลทนะครับ
ไม่เห็นรู้เลย
ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าอย่ามาเชื่อนะครับ
อันนี้อันนี้พี่นัทแบบว่าอันนี้พี่นัทแบบจินตนาการไปใช่โอเคค่ะ
จินตนาการเองนะครับผม นี่ครับจากถนนสองสองหกนะครับหรือถนนโชคชัยละนครราชสีมานะครับอ๋อสองสองสี่นะครับ
สองสองสี่ ใช
โชค่ชัยนครราชสีมานะครับผม
ถูกต้อง
ก็วิ่งตรงมาเข้าสู่ถนนซอยพาเหรดนะครับแล้วก็เข้าสู่ถนน
ซอยไม้พาเลท
สีเทานะครับตรงเข้ามาสุดซอยนะครับที่น้องแหม่มกำลังเดินอยู่นะครับตรงนี้ก็คือถนนสาธารณประโยชน์นะครับจุดเด่นนะครับก่อนถึงแปลงที่ดินคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ คืออะไรคะ
ต้นสะเดายักษ์ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ต้นสะเดายักษ์ใหญ่มากๆเลย
อันนี้ถ้าจะกินนี่คือต้องปีนนะครับอันนี้ขนาดถ่ายนี่แหงนหน้าขึ้นไปเลยนะครับผม
ใช่ อ๋อใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นสะเดาแบบจืดหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมที่ดินพร้อมกันเลยที่ดินแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่สี่ร้อยตารางวานะคะหรือว่าหนึ่งไร่นั่นเอง
ว้าว ใช่ครับก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ตรงๆเลยใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ ใช่ค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาอยู่ใกล้ๆกับเซฟวิ่งโฮมนะคะ
ว้าวก็คือโครงการหมู่บ้านเซฟวิ่งโฮมนะครับ
อยู่ใกล้ๆเซฟอ่าใช่ ตรงนี้เลย
ส่วนด้านหลังลิบๆตรงนู้นนะครับก็คือน่าจะเป็นในเขตนิคมอุตสาหกรรมแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้นะครับห่างจากนิคมอุตสาหกรรมสุรนารีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กม.เท่านั้นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะนี่เลยเรามาถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ว้าวถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับรูปแปลงนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้างเท่าไหร่คะน้องแมม
ค่ะ หน้ากว้างหกสิบสองเมตรนะคะและความลึกจะอยู่ประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบ
ว้าว
เมตรค่ะ
ว้าว
ความกว้างด้านหลังแปลงที่ดินประมาณ หกสิบสี่ เมตรนะคะ
โอ้โหรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเหมาะทำนะครับพัฒนาสังหา
อ่า สวยงามมากๆเลย
ต่างๆมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แปลงนี้นะครับเนื่องจากว่าใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับสุรนารีนะครับแล้วก็ใกล้เขตชุมชนนะครับเพราะงั้นนะ
ค่ะ ใช่
มีความต้องการเรื่องที่อยู่อาศัยสูงมาก
ค่ะ
สามารถพัฒนาเป็น
เป็นหอพักก็ได้ห้องเช่าได้หมดบ้านพักอาศัยหรือว่าบ้านจัดสรรก็ได้นะคะ
หอพัก อพาร์ตเมนต์ได้เลยนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้ก็ได้เลยนะครับโอ้โห
นี่เขาก็มีบ้านจัดสรรอยู่เหมือนกัน
รับรองกำไรดีแน่ๆเลยนะครับผม
อ่า ใช่ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะ นี่นะคะ
นี
แปลงตร่งข้ามของเราจะเป็นมันสำปะหลัง
แปลงตรงข้ามนะครับด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับแปลงที่ดินเราหันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ
โอ้ สวยมากเลยนะคะ
แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับการเกษตรด้วยนะครับมันสำปะหลังนะครับผม
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็มาจะบอกว่าเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะคะ รู้สึกว่าอากาศดีมากๆ แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราจะปลูกเป็นบ้านสวนก็ยังได้นะคะ คือแบบเป็นธรรมชาติสุดๆเลย และไม่มีเสียงดังวุ่นวายเลยนะคะ ไม่มีเสียงดังรบกวนแต่อย่างใดนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราแจ้งไปแล้วว่าเนื้อที่รวม สี่ร้อย ตารางวา ความกว้างนะคะ หกสิบสอง เมตร ความลึกประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมตรนะคะ ความกว้างด้านหลังก็จะอยู่ประมาณ หกสิบสี่ เมตร อันนี้จะเป็นรูปประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีโฉนด สองโฉนดด้วยกันนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะ แปลงนี้เราขายยกแปลงเท่านั้นไม่แบ่งขายนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ ติดตามเพจของเราชื่อเพจว่าอะไรคะพี่นัท
เพจของเรานะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับเพจนี้ของเรานะครับจะรวบรวมที่ดินนะครับข้อมูลแปลงที่ดินนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ราคาพิกัดนะครับไว้ในช่อง่ทางเพจนี้เลยนะครับฝากติดตามนะครับ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับสำหรับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดครับ
ใช่แล้วค่ะ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องนะคะ อันนี้ย้ำด้วยว่าเราจะขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดที่มีเอกสารถูกต้องนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อขาย ลูกค้าก็สามารถที่จะตรวจสอบเอกสารจากแปลงที่ดินที่ลูกค้าสนใจได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าได้เห็นภาพที่ดินแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นช่อง YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะที่ได้รับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของเราก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ของแหม่มก็ตามนะคะ เข้าไปกดติดตามช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่พลาดการรับชมที่ดินสวยๆ และราคาถูกๆนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับน้องแหม่มครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการที่ดินแปลงนี้ก็โทรหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะครับแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ของเราได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ แล้วก็ฝากช่องทางนะครับช่องทาง YouTube นะครับ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับลูกค้าสามารถชมคลิปเต็มได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับเราถ่ายทำตั้งแต่ถนน หลักๆนะครับจากแปลงที่ดินนะครับ ถนนหลักๆนะครับจนถึงแปลงที่ดินนะครับลูกค้าสามารถติดตามรับชมได้ทางช่องทางนี้เลยครับสำหรับ YouTube นะครับ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเราจะไปถ่ายทำที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกด Follow up กดแชร์เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ